เพราะรสชาติเหล้าขาวเนี่ยมันดื่มยากยิ่งกว่ายา
โอเค
แต่ขณะเดียวกัน
พูดอะไรแล้วค่ะ
ชาวบ้านในหมู่บ้าน ลือกันว่าเป็นเพราะศาลปู่ตาเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าร้อยปี นี่เด็กสองคนที่ไปทะลึ่งกับปู่ตาปู่ตาก็เลยสั่งสอนหรือไม่ แต่ มันมาสรุปตรงที่ผู้ใหญ่บ้าน
โอเค เดโอเค
ชื่อผู้ใหญ่อำนวย
ผู้ใหญ่บอกว่าครอบครัวนี้อยู่กันห้าคนนะคะมีแม่แล้วก็น้องแฝดสองคนแล้วก็ลูกสาวอีกสองคน
โอเค เดโอเค
แม่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงสามีทำงานอยู่พัทยาแล้วแม่ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำทุกวัน
เด นี่ละนะ วาชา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 
อาจจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบคุณแม่
อันนี้แหละใช่เลย
จึง
ไหนกี่ขวบนะกี่ขวบแม่ให้อยู่เป็นบ้าน
วิธีการ เรื่อง
ไม่ล็อกไว้
นะครับอาจจะบอกยากหน่อย
ล็อกไว้ไม่มีวันอะล็อกไว้
ครับติดเหล้านะครับอาจจะมีเรื่องอื่น
น้องเชื่อไหมแต่มันก็ออกมาเองได้
ใช่กูก็เชื่อ
เลียนแบบแม่แล้วก็พฤติการ
ล็อกไว้
นะครับในชุมชนด้วยในส่วนนี้ก็
อ้าวแล้วพูดทำไมล่ะเข้าวิดีโอหมดแล้ว
ก็จะดูแลเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับเด็กน้อยทางผอ
เออ
ช่างเถอะ
ก็ได้กำชับนะครับ
วิดีโอนี้ช่างแล้ว
ดูแลนะครับ
เอ้า
คือบางทีก็
แบตไม่ใช่ได้
ช่างมาเลย
ทางคุณพ่อแม่เอาใจใส่
ฟรีๆนะแบตต้องชาร์จนะ
ทางผู้นำก็ดูแลส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่แบตต้องชาร์จเหมือนกันนะ
ก็ก็ฝากประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับเรื่องลูกหลาน
ได้ทีวะ
เองนะ
ไหนไข่คนนี้ไข่เนี่ยมันนี้หนู
เรื่องลูก
เด็กอยู่ดีๆไปกินขนาดถึงขนาดเมาได้ไง
นี้อ๋ออาบน้ำมาบอก จนเย็บยื่นเจียวเปียกอยู่แล้ว
ก็แปลว่าของเก่งแม่เนี่ยแหละ
อื
อันนี้สำคัญมาก
มตัดไม้
ท่านผู้ชมครับ
ตัดไม้
ต้องอย่างนี้ว่า
สรุปว่าได้แล้วอ่ะ
หมู่บ้านเย่
ครับ
ได้ยังไง
น้องใดยังไงมันยังแบต
สอง แรงทั่วไทยประเทศไทย
ฮะฮะ
เอ้ยอยู่มา
ทำสถิติทะลุเจ็ดร้อยล้านในสิบเก้าวัน
อ๋อยำยำอู้เปียกอยู่เลยยำยำ
เวียดนาม
อ่า
หนังไทยที่ฉายในเวียดนามทำรายได้สูงสุดตลอดกาลไปแล้ว
ยำยำเปียกอยู่แล้ว พี่ชายมันเนี่ย
ล่าสุด
ยังไงเนี่ยน้องกูเป็นป่วยแล้วเนี่ย
ลาว ทำสถิติ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ในประเทศเกินห้าร้อยล้าน
อันนี้มันชื่อแมวอะไรนะ
หลัง
จิ๋ว
ในหนึ่งวัน
ไม่ชื่อที่มันเป็นชื่อพันธุ์แมวไทยอะไร
ทำรายได้ทะลุสองพันล้านกีบในยี่สิบสี่วันค่ะ
ข่าวมันมีไทยฝนขนมชิดวนา
และทะลุสี่พันล้านกีบในสิบห้าวัน
ไม่ใช่
เป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้อันดับหนึ่งในปีนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาอะไรอันนี้อาบน้ำคนนะเนี่ย ทีมอาบน้ำคนใช่ไหมเนี่ย
ท่านผู้ชม
ใช่ครีมอาบน้ำคน
เมื่อวานนี้ทีมนักแสดงที่อยู่ใน
ครีมสระผมอ่ะ
หนัง
อาบน้ำจนแล้ว
บินไปขอบคุณแฟนๆถึงหน้าโรงหนังในสปป.ลาว
เพราะแมวมันรวย
ภาพที่คึกคักจริง
เพราะแมวอะไรนะ
แมวมันรวย <laughs> ก็เลยซื้อยาสระผมคนคุณพี่คุณพี่จะต้องไปซื้อยาสระผมใหม่แล้วนะเพราะแมวซื้อยาสระผมเราไปแล้วอ่ะ
ๆส่วนสอง จะส่งความหลอนระทึกไปอีกกว่าสามสิบประเทศทั่วโลก
โอ้ยขาบันเดียวก็พอแล้ว
มีรายละเอียดกำหนดการฉาย ท่านผู้ชม
เอ้ย
เปลืองไม้จริงๆโอ้ย
โอ้ยอาบน้ำ
ขาใหม่
ได้ยิงเลยยิงกระโจ
หรือเหมาะกับคนต่างชาติให้ไปติดตาม
ตอนเป็นอาบอนี่แมว
โอ้สบายใจรอบรอบรอบยากแ
เมียนมาเนี่ยไปแล้วใช่ไหม
อื
มันต้องดูออสเตรเลียเจ็ด
ม sure yeah sure
นิวซีแลนด์วันเดียวกันเลยค่ะเจ็ดพฤศจิกา
นิวซีแลนด์นะ
เป็นต้น และเราจะปิดท้าย
พี่แอคแค่นี้พอ
ท่านผู้ชม
ว่าตรงนั้นไม่เห็น
ปรากฏการณ์ หลิงออม
ใช่ไปเจ
หลิง
โกเลม
บินจัดแฟนมิทติ้งที่จีนแผ่นดินใหญ่
โอ้ยดูแลเป็น
ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูภาพตอนไป
ล
คนขึ้น
ถึงก่อน
า
มาแล้วเนี่ย
ท่านผู้ชม
อาบน้ำเป็นจนแล้วหมอ
โอเค
หลิงหลิงกับออม
แกจะ โอเค
ไปสนามบินหนานห
วันนี้
สนามบิน
เจแป
นั้น
แตก
เป็นคนขึ้นมาแล้วเนี่ยอ่องจริงลูกหมา
มา
โอ้โห
มันหยุดขึ้นแล้วเหรอ ไล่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  ไล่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  เออ
ไม่ใช่เรื่องนะ
อาบน้ำแล้วมันไม่ตัดเล็บด้วยล่ะ
จิ๋ว อุ้ย
จิ๋ว
พออาบน้ำปุ๊บอยู่อุ้มปั๊บเลย
ผมก็จะบอกว่า
ยืนได้
พอดำพอเห็นดำเอาเลย
เห็นไหมยืนได้
อยู่เมืองจีนเมื่อวานนี้โด่งดัง
น้องดูแมวยืน
แฟนมิทติ้งเดียวของออม
ก็
แล้วก็แฟนมิทติ้ง
โทรศัพท์ใคร
นี่คือปรากฏการณ์
ตีโกเลมเหล็ก
ผมก็ได้ยินดีด้วย
กลับบ้านเหรอกลับไหม
ตีตีตี
เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว โลกไม่ปกติจริงๆฝนตกหนักเมื่อวานนี้ในหลายที่ที่อำเภอตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น
เออ
ทางการอพยพผู้คนราวสองแสนคนออกจากพื้นที่เสี่ยง
ตลาดในการค้าในย่านการค้าเมืองมัตสึยามะถูกน้ำท่วมทันทีนะคะ หลังจากที่ฝนตกลงมาไม่นานค่ะ ทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นรายงานว่าฝนที่
น้องกินอะไรวะขนหรือเปล่า
แม่แม่ตัวมันไม่
ตกหนักเกิดจากอากาศที่อบอุ่นและชื้นเป็นพิเศษในฤดูกาลนี้ก่อนเข้าสู่บริเวณความกดอากาศต่ำด้านในนะคะและที่ส่วนหนึ่งก็มาจากอิทธิพลของไต้ฝุ่นกอง
ไม่
ก็ของใจ
เลย ซึ่งผู้ลดระดับจากพายุไต้ฝุ่นเป็นความกดอากาศต่ำนอกเขตร้อน
เย้ ได้มาแล้ว
น้ำได้รับผลกระทบอย่างเร็วๆนะฮะโอซาก้าวากายามะเกียวโต
อ้าวพูดดีก็น้องรักอะไม่ได้เหรอ
แม่น้ำบางสายในฮิโรชิมายามากุอายามากุจิชิมาเนะและเกียวโตสูงเป็นระดับอันตรายที่จะท่วม
บ้านเราน้ำจะท่วมไหมเนี่ย
แม่น้ำอาราโมกาวะในชิมาเนะ
ไม่ท่วมหรอกแห้